สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอิสรา ไวยนาถ รหัสนักศึกษา หกหกหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สามหกสอง คณะวิศวกรรมศาสตร์ วันนี้จะมานำเสนอผลการสำรวจ ดับเบิลยู เอช Question และเปรียบเทียบ Business Model Canvas ฉบับเก่าและฉบับใหม่ค่ะ ในรายวิชา สี่หกศูนย์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไอเดียสู่ความเป็นผู้ประกอบการ Section ที่ ห้า ค่ะ โดยจากผลการสำรวจ ดับเบิลยู เอช Question ได้ผลสำรวจดังนี้ค่ะ ดับเบิลยู ที่หนึ่ง Who ใครคือกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มเป้าหมายของเราคือทุกเพศ อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป เป็นกลุ่มนักกีฬา นักศึกษา และผู้ที่มีอาการท้องเสีย ซึ่งต้องการใช้พลังงานมากกว่าปกติค่ะ ดับเบิลยู ที่สอง What ลูกค้าต้องการอะไร ลูกค้าส่วนใหญ่ของเราชื่นชอบออกกำลังกายและการเล่นกีฬา จึงต้องการเครื่องดื่มที่ให้ความสดชื่นและสามารถให้พลังงานทดแทนส่วนที่เสียไปได้ค่ะ ดับเบิลยู ที่สาม Why เพราะเหตุใดลูกค้าต้องซื้อ ลูกค้าของเราต้องการเครื่องดื่มที่ให้ทั้งความสดชื่น มีความหวานพอดี ช่วยเพิ่มพลังงานได้ และสามารถดื่มเพื่อทดแทนการสูญเสียน้ำและแร่ธาตุค่ะ ดับเบิลยู ที่สี่ Whom ผู้ที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้อ การที่แบรนด์มีโฆษณา เช่น จ้างนักกีฬาที่มีชื่อเสียงโด่งดัง มารีวิวเครื่องดื่มกามอร่า อย่างเช่น จ้างพี่ปอป้อที่กำลังโด่งดังจากการเป็นนักกีฬาแบดมินตันของประเทศไทย ซึ่งจะทำให้กลุ่มเป้าหมายที่ส่วนใหญ่แล้วเป็นนักกีฬา มีช่องทางในการมองเห็นกามอร่ามากยิ่งขึ้นค่ะ ดับเบิลยู ที่ห้า When เมื่อไหร่ที่ลูกค้าต้องการซื้อ โดยระยะเวลาความถี่และช่วงเวลาที่ลูกค้าต้องการซื้อขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าเนี่ยเป็นบุคคลประเภทไหน มีกิจกรรมในชีวิตประจำวันเป็นอย่างไรค่ะ โดยส่วนของนักกีฬาที่จะต้องไปออกกำลังกายเนี่ย เขาก็จะซื้อในช่วงที่ก่อนจะไปออกกำลังกาย หรือตอนที่ออกกำลังกายเสร็จแล้ว หรือคนที่จะต้องไปซ้อมกีฬาหนักๆ ในส่วนของนักศึกษาหรือคนที่กำลังทำงานอยู่ก็จะซื้อเครื่องดื่มกามอร่าในตอนที่ทำงานเหน็ดเหนื่อย และผู้ป่วยที่มักมีอาการท้องเสียนะคะ ก็จะซื้อหลังจากที่มีอาการท้องเสียแล้วนั่นเองค่ะ ดับเบิลยู ที่ หก Where ลูกค้าซื้อสินค้าที่ไหน โดยส่วนใหญ่แล้วลูกค้าของเราจะสั่งซื้อผ่านแฟนเพจ Facebook และร้านค้าสะดวกซื้อเป็นส่วนใหญ่ ส่วนลูกค้าที่ไปออกกำลังกายตามสถานที่ต่างๆ ซึ่งจะมีการจัดโปรโมชั่นให้กับลูกค้าที่เป็นสมาชิกของสนามกีฬาหรืออย่างเช่นยิมเป็นต้นค่ะ How ลูกค้าซื้อสินค้าอย่างไร เนื่องจากลูกค้าของเรานะคะ เป็นนักกีฬาโดยส่วนใหญ่ ทำให้การตัดสินใจเลือกซื้อขึ้นอยู่กับตัวลูกค้าเอง ในส่วนของร้านจึงสามารถให้คำแนะนำและการบริการที่ดีผ่าน Facebook Page นะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้เลือกซื้อสินค้าในปริมาณที่เหมาะสมสำหรับการทดแทนพลังงานนั่นเองค่ะ และในส่วนของ Business Model Canvas ฉบับใหม่ ที่ได้ผ่านการสำรวจจากลูกค้ามาแล้วนั้น เราได้ข้อมูลมาว่าช่องทางการเข้าถึงลูกค้าเนี่ย ในช่องทางการรับรู้ไม่จำเป็นต้องมีแพลตฟอร์ม TikTok เพราะว่าจะเป็นการสิ้นเปลืองทรัพยากรและก็สิ้นเปลืองเวลาค่ะ ในส่วนของความสัมพันธ์ลูกค้าก็เช่นกัน ก็ได้ทำการลบแพลตฟอร์ม TikTok ออกไป แล้วก็มีการเพิ่มช่องทางการรับรู้ขึ้นมาหนึ่งอย่างก็คือ จะมีการเป็นสปอนเซอร์งานกีฬาประจำปีของมหาลัย อย่างเช่น กีฬาสายโค กีฬาช่อสีตัง แล้วก็กีฬาห้าวิทยาเขตค่ะ สำหรับกิจกรรมนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ